เห็นพี่ฟองบอกว่าคุณอนุทินมีสิทธิ์เป็นนายก
เลหน่อย
เหรอฮะ
เลหน่อย
เหรอฮะ
คือ คุณอนุทินลองสังเกตในช่วงกันยา
ครับ
สังเกตถ้าพลาดจากช่วงกันยาเดือนกันยาปีนี้
กันยานี้นะฮะ
yes ใช่จ้ะโทษทีกันยานี้ก็ไปลุ้นคุณอนุทินอีกรอบลูก
อ๋อ ครับ
แต่ว่าท่านต้องรักษาสุขภาพนะเห็นสุขภาพไม่ค่อยดีเลยอ่ะ กินน้อยๆหน่อย โพสต์แต่เรื่องกินใน
อืม
Facebook อ่ะ <laughs> กินอะไรนักหนารักษาสุขภาพน้ำหนักลด1 กิโลอายุยืน1 ปีน้องเอ้ย
อืม
ถ้าพลาดจากกันยานี้คุณอนุทิน ให้ไปลุ้นช่วง5 พฤษภา6 8 ถึง 14 กุมภา69
อืม
ถ้าพลาดช่วงกันยานี้
แล้วผมขออีกนิดนึงฮะ คุณยิ่งลักษณ์จะได้กลับมาไหมครับดวงจะได้กลับประเทศไทยไหมครับ
คุณยิ่งลักษณ์ตอนนี้พี่ห่วงอยู่ เพราะว่า เสาถึงลักถึงจันทร์พลันร้าย เกิดวิบัติชิบหายลูก
อืม
ผัวหนีมันจะเหมือนช่วงที่ท่านโดนเรื่องของข้าวอ่ะ
อ๋อ จำนำข้าวเนี่ยนะฮะ
ท่านจะเหนื่อย
ครับ
ท่านจะเหนื่อยแล้วก็ห่วงเรื่องสุขภาพท่านด้วย
อืม
ก็ ไม่เป็นไรคุณยิ่งลักษณ์คาดว่า ถ้าอยากจะกลับมา แต่คุณทักษิณเขาอาจจะเอาดวงเขาที่เขาสู้แล้วได้นะครับน้องก็ได้นะ
อืม
คุณยิ่งลักษณ์ดวงจะเปิดให้มากกว่านี้14 กุมภาพันธ์69ถึง12 เมษายน71
โอ้โหเหรอครับ ดวงเปิด
ดวงจะเปิดตอนนี้ดวงคุณยิ่งลักษณ์ไม่ค่อยดี
อืม
ห่วงสุขภาพอนามัยท่าน ถ้าบางทีมันเหนื่อยอ่ะท่านก็ทุกข์เรื่องบ้านเห็นไหมท่านคงอยากจะกลับบ้านแต่ว่าจะได้ทำอะไรใหม่ๆก็คือช่วง
อืม
14 กุมภาพันธ์69 ถึง 12 เมษายน 71 แต่ว่าดวงไม่เปิดอย่างนี้หนูก็จะคิดว่าไม่ทำนะลูก
ครับ
คุณทักษิณขนาดหัวหน้าเทวดาประจำตัวเข้าห้อง ICU ท่านยังมานอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจ <laughs> แล้วก็รอดมาได้เห็นไหมคนท้าทายดวงก็มีโดยเฉพาะพี่ชายท่านน่ะนักสู้จะตายใช่ไหมอาจจะพาน้องท้าทายดวงที่ไม่ค่อยเปิดอะไรนะ
อืม ครับ
ให้น้องนักอ่ะอาจจะทำเพราะว่า 50% มันเป็นเรื่องของดวงอีก 50% มันเป็นเรื่องของการกระทำ
อืม
แต่ว่าดวงน่าจะเปิดมากกว่านี้ 14 กุมภาพันธ์69 ถึง 12 เมษายน 71
และ